กิจกรรมเส้นทางจิ้งจอกแห่ง Hanamizaka ยาเอะมิโกะต้องมาตรวจตาสำนักพิมพ์ตัวเองหน่อยแล้ว มารู้จักกับยาเอะมิโกะมากขึ้น แลกรับ 40 Primogem ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ เติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครสามารถเติมผ่าน UID ได้ ID ไม่รั่วไหลแน่นอน ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์ครับ ซึ่งตอนนี้ตัวของกิจกรรมพิเศษเนี่ยจะยังไม่ขึ้นในเกมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ทำการเข้ามาที่เว็บไซต์เกม Genshin Impact ได้เลยนะครับ กดเข้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไปที่หน้าข่าวสารครับ ก็จะเจอกับกิจกรรมนี่เลยเส้นทางจิ้งจอกแห่ง Hanamizaka นะครับผมคลิกเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วก็มาข้างล่างนิดหนึ่งจะเจอกับคลิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาในหน้ากิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆทำการเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับทำการล็อกอิน ID ของเพื่อนๆไปเลยครับผม พอพิมพ์ ID Password เสร็จแล้วก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ดูเช็คชื่อกับ UID ตัวเองสักหน่อยนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วเราไปคลิกเพื่อเริ่มเลยครับอ่ะเกือบลืมบอกไป กิจกรรมนี้นะครับกติกาของกิจกรรมจะเริ่มในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับผมซึ่งมีระยะเวลาแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับรีบมาทำกันนะทุกคนทำง่ายมากๆเลยนะครับผมยาเอมิโกะเนี่ยก็จะมาเดินตรวจตาในเมืองครับผ่านร้านขนมก็แวะซื้อขนมครับผมเลือกว่าซ้ายกับขวาจะเอาอะไรดี เหมือนว่ายาเอะของเราเนี่ยจะชอบเต้าหู้ทอดนะ เพราะฉะนั้นเราเลือกเต้าหู้ทอดให้ยาเอะครับ กดยืนยันยาเอะก็เก็บใส่กระเป๋านะครับผมเก็บกลับบ้านนะครับผมแล้วเราก็จะได้รูปภาพแล้วก็ได้ข่าวสารมายาเอะเนี่ยเขามารวบรวมข่าวสารนะครับอยากรู้งั้นหรอว่าคิซุเนะราเมงเกี่ยวข้องกับคิซุเนะยังไง ซึ่งคำว่าคิซุเนะเนี่ยแปลว่าหมาจิ้งจอกในภาษาญี่ปุ่นนะครับฮิลองเดาดูสิจ๊ะอ่ะเราก็กดยืนยันไปครับ ได้รับตัวโมล่ามา 20,000นะครับผมเดินต่อครับผมตรวจตาในเมืองกันต่อครับ เดินมาถึงร้านถัดไปนะครับ ก็แวะซื้อดังโงะมิ้วนักหน่อยนะครับผมเลือกเครื่องดื่มหนึ่งอย่างจะเอาเจ้านมหรือว่าเจ้าอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับผมเลือกนมแล้วกันเราเป็นเด็กดีครับ ก็เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านอีกแล้วนะครับแผงลอยร้านนี้คนเยอะจังเลย เพราะว่าดังโงะมิ้วนั่นเหรอ ถ้างั้นฉันก็ลองชิมบ้างดีกว่าของชอบใครเอ่ยทุกคนไหนไหนคอมเมนต์บอกหน่อย อันนี้คือของชอบใครครับ ยืนยันต่อครับ อันนี้เราก็จะได้เพชรอัพอาวุธมานะ ไปต่อครับ ผ่าน Traveler ด้วยนะทุกคนผ่าน Traveler นะซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเราเล่นเป็นลูมิเนะนะก็จะได้เป็นลูมิเนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นเอเธอร์เนี่ยก็จะเห็นเป็นเอเธอร์นะครับผมอ่ะเราหันไปมองนิดนึงเรามาดูผลงานใหม่ตรงนี้นิดนึงนะครับระหว่างนิยายแฟนตาซีที่เปี่ยมไปด้วยจินตนาการเล่มนี้ได้รับความนิยมจากทุกคนเป็นอย่างมากกับนิยายเล่มนี้มีเทคนิคการเขียนที่ยอดเยี่ยมฉันขอแนะนำเลยทุกคนจะพูดประโยคไหนกับ Traveler ครับ ขอแนะนำเทคนิคการเขียนที่ยอดเยี่ยมละกันครับ นี่เราก็ทำการหยิบนิยายแล้วก็ยื่นให้กับ Traveler ครับสุดยอดผลงานคุณภาพที่ 3,000 ปีจะพบสักหนหัวหน้าบรรณาธิการสำนักพิมพ์ยาเอะขอแนะนำให้ลองนะครับผมซึ่งในรอบนี้จะมีความต่างจาก2รอบแรกนิดนึงเพราะว่ารอบนี้เขาจะให้เพื่อนๆแชร์ข่าวสารครับเพื่อรับ Primogem ครับกดแชร์ไปเลยนะครับผมจากนั้นให้เลือกว่าเพื่อนๆจะแชร์ไปทางช่องทางไหนนะผมก็เลือกเป็น Twitter แล้วกันก็เรียบร้อยครับได้รับตัวของ Primogem มา 20 แล้วก็เพชรอีก 1 อัน เดินต่อครับผมมาเจอกับมิโกะจากศาลเจ้านารุกามิครับหยุดเดินเหมือนจะมีเรื่องอะไรบางอย่างครับอุ๊ยมีเรื่องด่วนให้ฉันจัดการงั้นหรอหรือทำให้เป็นห่วงตลอดเลยเดี๋ยวจัดการให้นะมีเรื่องด่วนงั้นหรอ แล้วเราก็เดินหายไปครับผมก็เป็นอันสิ้นสุดแล้วก็จะได้รับภาพต่างๆมาเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีเขียนว่าเส้นทางจิ้งจอกแห่ง Hanamizaka นะครับแล้วก็มาแชร์ข่าวสารอีกหนึ่งครั้งนะครับกดแชร์เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับ Primogem มาอีก20นะครับผมกดยืนยันเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับผมเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูภาพทั้ง4ได้จากหน้านี้นะแล้วใครอยากจะเก็บภาพสวยๆเอาไว้นะครับก็สามารถมาคลิกในสมุดเนี่ยเพื่อดูได้นะโอ้ภาพนี้สวยมากเลยนะขออนุญาตเซฟเก็บเอาไว้สักหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมง่ายๆมากๆเลยทุกแค่คลิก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 นะครับโดยที่ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยนะครับเพื่อนเลือกคลิกกันไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ได้รับ40 Primogem เรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาทำกันนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับกลับมาในหน้าเกมครับไปดูที่จดหมายนี่เลยเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลส่งมาเรียบร้อยครับกดรับทั้งหมดได้เลยก็จะได้รับ40 Primogem กับของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเส้นทางจิ้งจอกแห่ง Hanamizaka ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับมันง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมมาทำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 47,632 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องโยอิมิยะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.